สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ อ่ะแล้วการแล้วงานแล้วหน้าครับพี่น้อง <laughs> ล้างรถเมียนครับ คัดแบกเหลี่ยมยุบยุบ เบิดเลยครับมีแต่ไถสวนเล็กๆหน่อยล้างให้มันเหลื่อมซะกันครับจังสาวจอด ไถสวนกะดนดนเทือครับ ก็มีพนักงานล้างครับ ได้สาวจอยล้าง สาระบยิง
<laughs> เปียกพร้อม
โอ้ย สภาพ ยังบ่ออกด้วยนะนั่น น้ำอยู่ไหน ขี้ตมนะขี้ตมนะมันไม่ออก เอาเครื่องสีมันออกอยู่ เลี้ยงก็ออกแต่ละว่ามันคูไปเนี่ยเลี้ยงเอาไปปั้นอีกคือก็ ไม่ไปล้างคักได้ถอมองอันนี้มัน ล้างแต่ขั้นมัน คักคัก สีสัน รถสีเขาสองปีครับสภาพยัง โอ้ใบมีดยังมันหลอกสีครับ ฮะมีทอ แล้วก็ แนวอื่นกับบริแต่งยังเพิ่มครับ ก็ให้สาวจอย ล้างขี้ตม เขาก็สิล้าง หล่อสุดสีสาวจอยมันล้างไปแล้วนะครับ ทายแล้วบ่ทันเราล้างจวดไร เขาก็สิล้างหล่อล้างใต้ท้อง แล้วยังสิเปิดล้างของเครื่องจบ ห้อมแล้วหรอบ่สาวจอยเด่น ล้างก็ล้างเพราะวันนึงครับเดี๋ยวมันก็ไป เหยียบดินอีกคือเก่า ยางตัวนี้เป็นยางบิดโตนด้วยครับเจ้ หายากอยู่ บ่ค่อยเห็นไผใส่ครับ ส่วนมากเห็นแต่โอตานิ กับดันล็อบ โอตานิดอกที่ครับ ดันล็อบดอกห่าง ดอกสูงกว่า หน้ายางโอตานิก็สิกว้างกว่าครับ ตัวนี้ก็ ความถี่ของดอกยางน่าสิซ้ำกันครับครับ โอตานิ แต่ว่าดอกมัน ดอกมัน อยากล่มไปทางหลังจักหน่อยครับ มันเวลาเขาแล่นนำ ทางคอนกรีตทางลาดยางก็สิบ่ค่อยเปลืองดอกปานใด เพราะว่ามันได้เรียนนำทางคอนกรีตตลอดครับรถคันนี้มันบ่ค่อย มีทางอันนี้ให้เรียน เรียนไปสวนกับพาคอนกรีตไปครับ ไปไถนากับพาคอนกรีตพาทางลาดยางอย่างเดียวเลยหอดหน้ากัก จำเป็น กันเลย เลือกยางรุ่นนี้ อ่ะเดี๋ยวการแล้วงานเสร็จถู นี่นะครับจุดสำคัญ ล้างทุกเทื่อนี่ล้างออกดีๆครับนี่ มองซีลท่อตั้งท่อนอนมันนี่นะครับซีลท่อตั้งมันนี่ อย่าให้ขี้ดินไปอัดอยู่หันอัดไปอัดมาเขาเดียวไปเดียวมาเลย เดี๋ยวกับดินแลนไป เข้าไปใน ซีลหัว เสียเงินค่าสร้างอีกครับคันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดเปลี่ยนเป็นก็ ประหยัด ไปใน ส่วนหนึ่ง ล้าง ทุกซอกทุกมุมครับ เพราะว่ามันบ่ได้ลงตมล่ะ ปีนี้ได้มีงานตมครับ ปีกายนี่บ่ได้ ไถนาตมเลย แต่ละบ่ซะจอยเจ้า ใส่ล่ะคือบ่เห็นคน เกี้ยงล่ะบ่หญิง
เกี้ยงเกี้ยง เกี้ยงละจ้า เปียกพร้อมจ้า
ล้างรถล้างหดคน โอ้ยขี้ดินเต็มหัว <laughs> ปานเด็กหน่อยฮัดเล่น เล่นดินเล่นน้ำ ขอทายในเด้ออย่าฟ้องข่อยเด้ สร้างมันซุ่มนั่นมันสิบาดมือ สีดออกแน่หันพ่อสนิมมันบ่ กิน สีดแต่สันมันก็แล้วละ ซุ่มเขียวมันสร้างมันเดี๋ยวไปปั่นสวนอีกคือเก่าอยู่ จาบล่ะ อ่ะงามล่ะ โอ้ล้างรถใส่แดดครับ ได้พิตตี้มาล้างรถ <laughs> เบิ่งเบิ่ง ยังไตหู โอ้พอซื้อให้ล้างอยู่ดอกจักคัน คัดแบกอยู่บ่เจ้าจ่อย หล่อเฮานั่น
คัดคัด คัดไปเลย
โอ้ซื้อของพ่อได้จ้า โอ้ยเมาเบิดน้ำโตแล้ว ขี้ต้มฟงที่ทำหัว เดี๋ยวฉันจะไปเอาคุอันนี้มาให้ เธอรอตรงนั้น กะคุกะถัง อ่ะ ล้างเกลี้ยงๆนะ อืออุ้ย สมว่ามีรถอีหลี งามงามงาม ยางเหลื่อมยุบยุบ โอ้สวยงามทุกซอกทุกมุมอีหลีเราก็ได้ เหลื่อมยุบยุบ อ่ะล้างขี้ต้มออกจากล้อหนาเนี่ยซะจอย จับไปเลย บ้าปานสิบ่เหยียบดินบายบาน เศร้าใส่บ่จ้างเขาบ่
เจ้าใส่จ้า
เฮาก็จ้างคันอื่นเนาะมาไถของเฮา เฮาจอดไว้มันสะเก่า
ฟ้าวอันนี้ฟ้าวล้างให้กับฟ้าวอันนี้ออก มันสิเป็นคราบ
จบฤดูกาล สำหรับ แอล สี่สิบ ขั้นรอขั้น บ่ไปไถไส ไถแต่สวนนี่ละบัด ไถแต่สวนก็สิค่อยยองเอาเดี๋ยวดินสิจับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้สักก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ